วิธีให้เขากลัวเสียคุณไป ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ ข้อแรกครับ อันนี้ครูเอามาจากหนังสือ The Art of Seduction ครับของโรเบิร์ตกรีน ข้อแรกครับ aim flattery at their insecurities หมายถึงให้เราอะชมเขาในสิ่งที่เขาไม่มั่นใจในตัวเอง ในสิ่งที่เขาไม่ fulfill ในสิ่งที่เขาไม่ได้มีอยู่แล้ว เช่นสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่คุณชมเขาว่า โอ้ทำไมคุณเป็นคนที่ดูบุคลิกมั่นคงจังเลย ดูแล้วเหมือนเป็นบุคลิกผู้นำเลย นู่นนี่นั่นครับ คือชมเขาในสิ่งที่เขาขาด แล้วเขาจะรู้สึกว่า เออ คุณนี่แหละ เป็นที่พึ่งทางอารมณ์ของเขา คุณนี่แหละสามารถตอบปมชีวิตเขาได้ครับ ข้อที่ สอง keep somebody in suspense หมายถึงคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าอยู่คุณแล้วเขาได้ลุ้นเขาได้ตื่นเต้นตลอดเวลา ว่าเอ๊ะ คุณจะเป็นยังไงต่อ คุณไม่ได้ตอบข้อความเขาเร็วทุกครั้งหรือช้าทุกครั้ง แต่ตอบบ้างเร็วบ้าง ช้าบ้าง หรือคุณไม่ได้รับนัดของเขาทุกครั้ง บางครั้งก็รับนัด บางครั้งก็ไม่ได้รับนัด คือเขาไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ คุณจะคิดยังไงกับเขา รู้สึกยังไงกับเขาครับ เหมือนกับวันนี้กำลังดูหนังที่ลุ้นตื่นเต้นอยู่ คนก็อยากติดตามครับ แต่ถ้าเป็นหนังน่าเบื่อ เขารู้อยู่แล้วว่าคุณต้องรับนัดเขาแน่เลย คุณต้องตอบข้อความเขาเร็วแน่เลย แบบนี้ของตายครับ Open Book หนังสือที่อ่านแล้วไม่มีใครอยากอ่านซ้ำครับ มันน่าเบื่อ อ่านซ้ำได้ก็ไม่เกิน สาม ครั้ง ข้อที่ สาม give him a small gift หมายถึงให้เราอะหาของขวัญเล็กน้อยให้เขา อย่าเป็นชิ้นใหญ่นะครับ เขาจะดูเหมือนว่าคุณพยายามมากไป เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับ ในด้านของของขวัญนะครับ ให้แล้วทำยังไงให้จิตใต้สำนึกติดหนี้ อันนี้ครูมีสอนอยู่ในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรัก เป็นวิชามารเป็นจิตวิทยาสายดำนะครับ จะมีของขวัญบางชนิดที่คุณให้แล้ว และเขียนการ์ดสะกดจิตนะครับ อันนี้ครูมีสอนในคอร์สครับ ซึ่งคุณไม่ต้องไปคิดเองนะก๊อปปี้ไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วจะทำให้เขาจิตนี่ติดหนี้ทางจิตใต้สำนึก ขาดทุนไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวนะครับ ใครสนใจก็ทักครูมาได้นะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ ข้อที่ สี่ play to temptation หมายถึงให้เราอะแบบว่าเหมือนกับว่าให้เขาอะสร้างความอยากบางสิ่งบางอย่าง แต่เหมือนจะไม่ให้แต่เราก็ให้เล็กๆน้อยๆเช่น สมมุติว่าเราไปเจอเดทแรก เราก็บอกว่าจริงๆเดทแรกนะ เราไม่ควรจับมือกันนะ แต่คุณเป็นคนที่โอเคเลย ฉันคิดว่าคุณเป็นเจน t l e แมนพอ โอเค ฉันอนุญาตให้คุณจับมือ อะไรเป็นต้นนะครับ คือเหมือนกับว่าพูดเหมือนกับว่าจะไม่ได้อะเขาจะไม่ได้แต่เราให้อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างนี้เป็นต้นให้เขาลุ้นครับ ให้เขาตื่นเต้น จะทำให้สารโดปามีนหลั่งให้เขานะครับ เสพติดคุณเหมือนกับเขาเสพติดยาบ้าหรือเล่นการพนันครับ เพราะเวลาคนเสพยาหรือเล่นการพนัน สารเคมีในสมองจะหลั่งเป็นตัวเดียวกับเวลาคนตกหลุมรักครับ นั่นคือสารโดปามีนหน้าที่คุณกระตุ้นสารโดปามีนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ครูมีของขวัญปีใหม่มาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับ คือครูมีทำกลุ่มคอร์สฟรีวิชามารให้คนคลั่งรักเรา ใครสนใจ อยากได้อยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครู แตะลิงก์และพิมพ์เลข สาม ตัวเดียวครับ และใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ